ระดับเราเนี่ยนะ บารมีขนาดเราเนี่ยนะ สร้างบารมีมา16อสงไขย มีหรือจะเป็นแค่พระอรหันต์ธรรมดานะ นี่ อย่างเราหรือนี่ ต้องเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนี่ประเมิน คุณธรรมตัวเองเนี่ย อันนี้ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย อีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นตัวอย่างของ พระราชาองค์ที่ออกบวชรู้จักไหม รู้จักไหมใคร ใครรู้จักบ้าง ใครไม่รู้จัก ใครไม่รู้จักก็ไปถามคนที่รู้จัก <laughs> กับมหาเสนาบดี พระราชาองค์ที่ออกบวชก่อน ส่วนมหาเสนาบดี บวชที่หลัง หลังจากได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมจากพระราชาองค์ที่ออกบวชแล้ว ก็มาประเมินตัวเองว่า เรา จะ แบ่งเบาภาระให้ พระราชาองค์ที่ออกบวชได้อย่างไร ก็พิจารณาดูแล้วว่าภารกิจหลักๆของพระราชาองค์ที่ออกบวชนั้นมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือ ทำวิชาปราบมาร เรื่องที่สองคือ เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม